ถ้าอยากเห็นองค์ศาสดาให้ปฏิบัติจิตใจให้บริสุทธิ์ ถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วไม่ต้องทูลถามพระพุทธเจ้าทำพระพุทธเจ้าเลิศเลอขนาดไหนก็ไม่ต้องถามใครเพราะสันติโกท่านสอนไว้แล้วให้ปฏิบัติจะรู้เองเห็นเอง ไม่ไม่มีใครมารู้ได้เห็นได้ยิ่งกว่าเจ้าของรู้เองจากการปฏิบัติของตัวเองนี่แหละนี่แหละการพูดเทศนาว่าการจึงขอฝากธรรมะไว้กับพระลูกพระหลานประชาชนพี่น้องลูกหลานทั้งหลายให้นำไปปฏิบัติหลวงตาได้ปฏิบัติมาอย่างแท้จริง ไม่ได้ทำเล่นๆล้อหล่อแหละๆการปฏิบัติมาผลจึงปรากฏขึ้นมาเป็นลำดับจนกระทั่งหายสงสัย ในโลกนี้เรา ไม่มีอะไรสงสัยแล้วเราพอทุกสิ่งทุกอย่างเกิดเราก็ได้ประกาศแล้วเราชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราเราจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วเหลือแต่ร่างกระดูกซึ่งเป็นเชื้อ ของสมมุติเท่านั้นพอตัวของมันสิ้นซากลงไปหมดลมหายใจแล้วจะไม่มีอะไรสืบต่อกันอีกเพราะเชื้ออันสำคัญคือกิเลสอวิชชาปัจจยาขาดสะบั้นลงจากหัวใจหมดแล้วเชื้อให้เกิดให้ตายให้แบกหามของทุกข์อีกจึงไม่มีจึงอยู่ด้วยแต่ว่าภูมิใจก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีไม่มีอะไรเหนือธรรมชาตินั้นแล้วนี่ แล้วบุญกุศลที่พี่น้องทั้งหลายปฏิบัติก็เหลื่อมล้ำต่ำสูงบุญได้เป็นลำดับลำดาไปเช่นเดียวเมื่อถึงขั้นที่พอตัวแล้วถึงวิมุตตินิพพานได้ด้วยกันทั้งหญิงทั้งชายทั้งนักบวชและฆราวาส บุญกุศลไม่ได้ ลำเอียงต่อผู้ใดขอให้นำไปปฏิบัติให้เป็นผู้รักศีลรักธรรมอย่ารักแต่กิเลสตัณหามันจะเผาเราทั้งเป็นทั้งตายนะ